สวัสดีในวันครึ้มฟ้าครึ้มฝนอันโปรยปรายพี่น้องจ้า ผักชีก็กำลังงามเนาะจ้าเนาะ ก็เลยสิเอามาต้มเส้นจักหน่อยพี่น้องจ้า เพาะไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วพู้นละจ้า มื้อนี้ก็จะมีเรื่องเศร้าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิได้ไปส่งลุงเนาะจ้าเนาะ เพิ่นได้จากไปเนาะจ้าเนาะ แอนก็ตอนเช้าจั่งซี้ก็ตื่นมาขอเพิ่มพลังเป็นต้มเส้นพี่น้องจ้า ก็กินเอาแรงไปก่อนเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าวันศุกร์น่ะแอนมีออเดอร์ขนมก็เลยวันพฤหัสนี่แอนต้องเตรียมไส้ไว้ก่อนช่วงเช้าเนาะจ้าเนาะ ไปร่วมพิธีก็จะประมาณ 11 โมงเนาะจ้าเนาะ แอนก็ตื่นตั้งแต่ตี 5 พู้นละพี่น้องจ้า ก็เลยเพิ่มพลังก่อน แล้วก็จะเฮ็ดผัดไส้กะหรี่ปั๊บใส่ไก่ไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ก็น่าสงสารน่ะ ผู้เป็นป้าอยู่เด้พี่น้องจ้า แต่คือยังว่าแหละ แต่ว่าลุงเพิ่นก็ป่วยมาแต่โดนแล้วพี่น้อง ป้าเพิ่นก็สิทำใจมาของเพิ่นนั่นล่ะเนาะจ้าเนาะ ต่อให้รวยปานใดพี่น้องจ้า สิ่งที่เอาไปบ่ได้ก็คือสิ่งที่เฮาหานั่นล่ะ ที่เฮาดิ้นรนซุมื้อนี่ล่ะ คืออย่างแอนดิ้นรนนี่ล่ะ สิเอาไปได้ก็คือสิเป็นความทรงจำล่ะพี่น้องจ้า ความทรงจำก็บ่รู้ว่าสิได้เอาไปได้บ่บุเนาะจ้าเนาะ คืออย่างเพิ่นว่ากินน้ำลืมชาติน่ะ คงสิลืมกันล่ะพี่น้องจ้า ชีวิตก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดไปเนาะจ้าเนาะ มาตั้งแต่มาเป็นสะใภ้สโลวีเนียนี่ก็ ลุงกับป้าเพิ่นก็ใจดีพี่น้องจ้า ตัวนี้ก็เป็นลุงกับป้าฝั่งย่าเนาะพี่น้องจ้า เพิ่นมักเพิ่นก็เป็นคนมีฐานะดีนั่นล่ะจ้า ก็คืออย่างว่ารวยปานใดพี่น้องจ้า สิ่งที่เฮาห้ามบ่ได้ สิ่งที่เฮาบ่อยากเจอบ่อยากพบนี่ก็ต้องเจอต้องพบทุกคนก็คือความตายเนาะพี่น้องเนาะ บ่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ผู้อยู่ก็ต้องต่อสู้ชีวิตไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็คืออย่างข้อยล่ะตอนนี้ล่ะพี่น้องเนาะ ตอนแรกข้อยว่าสิบ่เฮ็ดแล้วเด้ ข้อยว่า เอ้า ถ้าข้อยบ่เฮ็ดข้อยก็บ่ได้เงินพี่น้องจ๋า ข้อยก็เลยผัดไส้ไว้ดีกว่า ข้อยเลยผัดไว้ ตอนแรกผัวบอกว่าเลื่อนเขาไปเป็นวันเสาร์บ่ได้บ่ ข้อยเลยว่าบ่ บ่ ข้อยบ่อยากค่อยเลื่อนลูกค้า แต่ข้อยก็จะมีบางคนเลื่อนอยู่พี่น้องจ๋า เพราะว่าข้อยกลับมาก็สิค่ำแล้วแหม ข้อยก็เลยแบบเลื่อน เฮ็ดใส่ได้ เฮ็ดไว้เฉพาะสองเจ้าพี่น้องจ๋า ก็เลื่อนไปอีกสองเจ้าวันเสาร์เนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเวลาเฮามันบ่พอ มันบ่ได้พี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้า ก็สู้และดิ้นรนไปพี่น้องจ๋า ก็เป็นงานอดิเรก งานรายได้เสริมพี่น้องจ๋า ในต่างแดนก็ถือว่ารายได้ดีอยู่ แต่ว่าก็จะค่อนข้างจุกจิกน่ะพี่น้องจ๋า ขนมกะหรี่ปั๊บเนี่ยกับขนมเปี๊ยะนี่บ่ปานใด แต่ว่าขนมกะหรี่ปั๊บนี่ โอ้ย จู้จี้จู้จิกพี่น้องจ๋า แป้งนี่ถ้าบ่แห้ง พักให้แห้งจั่งซี้ มาทอดก็บ่งามพี่น้องจ๋า นี่ แอนก็เลยมาจัดให้เบิ่งว่าจัดแบบหงายๆ มันก็มีการรีดแป้งขึ้นไปอีกหลายแบบ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยพี่น้องจ๋า สำหรับแอนก็เฮ็ดประมาณนี้พี่น้องจ๋า ลูกค้าเพิ่นก็สั่งเรื่อยๆ สั่งกินเรื่อยๆ อยู่เนาะจ้าเนาะ นี่จ้ะ จัดใส่กล่อง ส่งให้ลูกค้าพี่น้องจ๋า เฮาบ่มีเงินมันก็ยากพี่น้องจ๋า เพราะว่าซุมื้อนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยเงินเนาะจ้าเนาะ หารายได้หลายๆ ทางไว้อะดีที่สุดพี่น้องจ๋า อย่างน้อยเฮามีเงินบ่ขาดมือ มันก็ดีกว่าเงินขาดมือเนาะพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ถ้าบ่เมื่อยมันสิได้เงินพี่น้องจ๋า บ่มีดอกว่าเฮาสิได้เงินมาง่ายๆ เนาะจ้าเนาะ สู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ นี่แหละจ้า จัดใส่กล่องส่งให้ลูกค้าจ้า